เบื่อตัวเอง เบื่อคนอื่น ต้องเบื่อหน่าย ต้องคลายความกำหนัด เพื่อกำจัดตัดปัจจัยของทุกข์ทั้งหลาย ปัจจัยการสิบสองเรื่องต้องทำลาย ต้องใช้กายเป็นเครื่องตัดเหตุปัจจัย อสุภะร่างเน่าเหม็นหรือร่างสด ใช้กำหนดใช้ดำริเป็นเงื่อนไข ดำริชอบให้จิตอยู่ภายใน ทุกที่ใจหมดสิ้นจิตเกาะกาย ครับ อันนี้ก็ที่มาที่ไปก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อจรัญ ทักขินายโยท่านก็บอกว่า เวลาเราพิจารณากายครับ มันจะไปตัดอุปทานขันธ์ห้า ความยึดมั่นถือมั่น จะไปตัดฉันทราคะ ความรักตัวเองครับ มันจะทำให้เราเบื่อ เราจะทำให้เราหน่าย เบื่อหน่ายตนเองครับ เบื่อหน่ายตัวเองแล้วก็จะเบื่อคนอื่น เบื่อหน่ายคลายกำหนัดนะครับ ต้องเบื่อหน่ายต้องคลายความกำหนัด เพื่อกำจัดตัดปัจจัยของทุกทั้งหลาย ปัจจัยหรือปัจจัยาการ สิบสอง เรื่องก็คือปัจจปกิจจสมุปบาทครับ สิบสอง ประการ ที่ทำเป็นผลให้เราเกิด ให้เราเกิดภพเกิดชาตินะครับ ซึ่งมีต้นเหตุมาจากอวิชชาคือความไม่รู้นั่นเองครับ ทำยังไงเราถึงจะตัดอวิชชาครับ การที่เราจะตัดอวิชชาได้เนี่ย เราก็ต้องเจริญพิจารณา เราก็ต้องพิจารณากายนะครับ ต้องใช้กายเป็นเครื่องตัดเหตุปัจจัยนะครับ ต้องใช้กายเป็นเครื่องตัดเหตุปัจจัย กายเป็นอาวุธครับ กายเป็นศัสตราเป็นอาวุธที่จะต่อสู้ที่จะห้ำหั่นกับกิเลสนะครับ ต้องใช้กายเป็นเครื่องตัดเหตุปัจจัย อสุภะร่างเน่าเหม็นหรือร่างสด อสุภะก็จะมีสองแบบเนาะ อันนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อจรัญ ทักขินายโยก็จะบอกว่าจะเป็นร่างสดตับไตไส้พุงเรา หรือจะเป็นร่างเน่าเหม็น มีตัวหนอนชอนชัยเป็นป่าช้าเก้านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะพิจารณาได้ประมาณไหนก็ขึ้นอยู่กับอินทรีย์ของเรา บางคนแบบมีกิเลสเยอะ <laughs> ต้องใช้ยาแรงประมาณครับ ถ้าเป็นร่างสดๆนี้ก็เอากิเลสไม่อยู่ ก็ต้องแบบร่างเน่าร่างเหม็น ต้องมีตัวหนอนชอนชัยเดินไปมีหนอนหล่นประมาณครับ อันนี้ก็นำมาฝากนะครับ